ไปดูร้านเครปจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเขาฝากร้านมากับเรานะในช่วงนี้แล้วเขาถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยนะคะว่าเขาขายอะไรยังไงกันบ้างนี่ค่ะร้านเครปทิดจอ ร้านเครปทิดจอเนี่ยค่ะกำลังตั้งกล้องคุยกับกล้องให้เราฟังกันอยู่เลยนะคะเป็นของทิดจอหรือว่าคุณประจวบมั่นใจค่ะขายอยู่ที่ตลาดน้องปลิงจังหวัดนครสวรรค์คือจุดเด่นของเขาคือแป้งเนี่ยมีหลายแบบแม้กระทั่งเครื่องหรือท็อปปิ้งก็เลือกได้เยอะมากๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าพิซซ่าซีฟู้ดหน้าพิซซ่าไข่ชีสหน้ายำสาหร่ายไข่กุ้งปูอัดหรือจะเป็นช็อกโกแลตกล้วยหอมฝอยทองน้ำพริกเผาหมูหยองน้ำพริกเผามาล่าไข่ปูอัดหมูบดนะคะก็คือรังสรรค์เมนูให้มีความหลากหลายมากกว่าการกินเครปธรรมดาปกติเครปอย่างที่บอกถ้าเป็นสมัยยุคเราสาวๆหนุ่มๆคุณตูน <laughs> มันก็มีไม่กี่หน้าถูกไหมแม่ก็คือจะมีแค่อ่ะช็อกโกแลตใส่กรอกอะไรเงี้ยใส่ไข่ก็หรูละแต่ปัจจุบันนี้สังเกตดูมันมีความหรูหราแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นจริงๆนะส่วนตัวแป้งที่เห็นนี่แหละค่ะอยากให้เลือกกันเพราะว่ามันมีทั้ง charcoal มีมันม่วงมีวานิลาโกโก้ซึ่งทิดจอเจ้าของร้านบอกเลยนะคะแป้งเนี่ยก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านคือมันจะมีความหอมและกรอบนานมากกว่าแป้งทั่วไปด้วยซึ่งวันนี้ฝากร้านกันเลยนะคะปากท้องต้องรู้รวมด้วยช่วยขายเนี่ยค่ะในเมื่อคุณประจวบฝากคลิปมาเราก็จัดให้ใครสนใจอุดหนุนกันได้หน้าร้านเนี่ยอยู่ในตลาดน้องปลิงร้านเปิดขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปหรือว่ากริ้งกระรังไปก่อนแล้วค่อยไปรับก็ได้บางคนขี้เกียจรอเพราะบางทีลูกค้าเยอะแล้วเครปเนี่ยเขาทำทีละแผ่นทีละชิ้นคุณผู้ชม
ครับ
หรือเข้าไปดูทาง Facebook นะคะวันนี้ติดต่อกันได้ตามหน้าจอค่ะหาคำว่าเครปทิดจอค่ะเครปทิดจอจอจานแล้วก็จุดแบบนี้นะคะเบอร์โทรศัพท์ของที่ร้าน 062-396-3942 ค่ะ 062-396-3942 เครปทิดจอจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ทิดจอฝากมาบอกว่าซื้อถูกร้านอร่อยถูกใจแน่นอนรับรองไม่ผิดหวังนี่เลยนะฮะนี่ต้องฝากบอกมาแบบนี้ด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับช่วงปากท้อง
ค่ะ